สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Workshop 2 ในหัวข้อการออกแบบลวดลายเสื้อผ้าด้วย AI นะคะ วันนี้เราจะได้เรียนรู้เทคนิคการใช้เครื่องมือ AI อย่าง Adobe Firefly เพื่อสร้างสรรค์ลวดลายที่สวยงาม และเหมาะกับเสื้อผ้าแต่ละแบบค่ะ
เราจะเริ่มจากหาภาพเสื้อผ้าในอินเทอร์เน็ตก่อนค่ะ มุมกล้องที่แนะนำคือมุมตรง และควรให้เห็นรายละเอียดของเนื้อผ้าชัดเจนค่ะ เมื่อได้ภาพที่เหมาะสมแล้ว เราจะนำภาพเข้าไปใน Adobe Firefly เพื่อเริ่มการสร้างลวดลาย จากนั้นเลือกที่ Text Image ค่ะ
Content Type Photo ภาพสมจริงเหมือนถ่ายจากกล้อง Art ภาพแนววาด การ์ตูน สไตล์แฟนตาซี Auto ให้ระบบเลือกให้ตามคำที่คุณใส่
แท็บ Strength เลื่อนเพื่อทำให้ภาพที่ generate เหมือนรูปต้นฉบับ ถ้าปรับสุดก็ให้ตรงตามต้นฉบับ 100%ถ้าปรับต่ำสุดจะเหลือเค้าโครงต้นฉบับน้อยลง
Aspect ratio Square รูปทรงสี่เหลี่ยมจัตุรัส Vertical แนวตั้งสูง เหมือนหน้าจอมือถือ Portrait แนวตั้ง Widescreen แนวนอนแบบยาว Landscape แนวนอนแบบคลาสสิก ในส่วนงานในเวิร์กช็อปนี้เราจะใช้ Portrait แนวตั้งนะคะ
Prompt ในเวิร์กช็อปในวันนี้ก็คือ a buttoned up shirt with floral pattern in pastel colors, soft cotton fabric, modern slim fit, seamless pattern, front view on white background, realistic lighting.
มีความหมายดังนี้ A button-up shirt เสื้อเชิ้ตที่ติดกระดุมด้านหน้า with floral pattern in pastel colors มีลวดลายดอกไม้ในโทนสีพาสเทล Soft cotton fabric ใช้ผ้าฝ้ายเนื้อนุ่มใส่สบาย Modern slim fit ทรงเข้ารูปแบบทันสมัย Seamless pattern ลวดลายต่อเนื่อง Realistic lighting ใช้แสงแบบสมจริง
2,000 years later.
วันนี้ทุกคนสร้างลวดลายที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวเองกันไปแล้ว หวังว่ากิจกรรมนี้จะช่วยให้ทุกคนมองเห็นศักยภาพของ AI ในการออกแบบแฟชั่นนะคะ อย่าลืมนำสิ่งที่ได้เรียนรู้วันนี้ไปต่อยอด ไม่ว่าจะเป็นงานส่วนตัวหรือว่าโปรเจกต์ในอนาคตค่ะ ขอบคุณทุกคนที่ร่วมเวิร์กช็อปกันในวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ